ทำไมลูก หืมทำไม อืม ขี้มูกลูก มูกไหลแล้ว หนูเป็นไข้หนูเป็นไข้กี่วันแล้วลูก ไม่ใช่ห้าหกวันนะ เป็นไข้หวัด อืม ข้าวก็ไม่กิน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไม่สุขลูก จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ น้องปาย น้องปาย เอาผ้ามาเช็ดมูกก่อน แม่พาผ้ามาเช็ดมูกอย่าด่าอย่าอย่า จ้าจ้า เช็ดมูกก่อนลูก อืม ดูมันดูมัน ดูมันตกลูก ดูมันปีน ดูมันดูมัน ดูมันดูมัน นู่นน่ะ <laughs> ว้ายเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว อาจารย์นี่ก็ จ้า จ้า วันนี้วันที่เท่าไหร่หรอ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เนี่ย ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดวันที่ยี่สิบเจ็ดวันเกิดหนู วันที่ยี่สิบเจ็ดก็ได้ขวบพอดี หนึ่งขวบพอดี น้องเดินไม่ได้เลย เป็นเพราะว่าซื้ออันนี้ช้าไปคอกเนี่ย แนะนำแนะนำใครที่แบบ ใครที่เพิ่งเพิ่งจะคลอดอะไรแบบนี้เนาะ แบบว่ารถรถอันเนี้ยจ้ะ มันมาทำให้เดินช้า รถหัดเดินอะ น้องจะแบบว่าเขย่งเขย่งเท้า น้องจะเขย่งเท้าแล้วก็จะเดินได้ช้า แต่ตอนแรกก็คือแบบว่ายังไงอะ คือคือให้เขาอยู่ในรถแล้วเขาไปไหนไม่ได้ แม่ก็เหมือนจะสบายไงก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ พอพอไปดูแล้วอุ้ยเขาบอกว่า รถหัดเดินตอนหลังงานวิจัยใหม่บอกว่าอะไร เขาไม่ค่อยให้ใช้แล้วเพราะว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ทำให้เด็กเดินช้าลงอะจ้ะ นี่น้องน้องใช้จนคุ้มจนพัง แต่ก็ยังเอามาเป็นของเล่นอยู่ก็มันก็จะ ปีนลอดไปลอดมาอะไรของมันนะ แต่คือไม่ได้ซื้อเองเนาะก็พี่หนูเขาให้เป็นของขวัญ ของของ อืม แต่เห็นลูกเพื่อนคนที่เขาซื้อไอ้คอกเนี้ย ที่ลูกลูกลูกของหมีใช่ไหมชื่อน้องไม้อะ เห็นเขาเห็นเขาเดินได้แล้วนะ ก็เลยซื้อซื้อคอกตามเขา <laughs> ตอนแรกว่าอีไม่ซื้อ โอ้ถ้าไม่มีคอกก็แย่เหมือนกันนะ ไม่งั้นต้องแบบว่า ไล่จับกัน พอพอมีคอกน้องเขาจะจับคอกยืน แล้วก็เขาก็จะค่อยๆเดินแบบ จับดืยืนจับเดินไปอ่ะ มันก็จะทำให้ยืน ทำให้ยืนทำให้เดินได้เร็ว แต่อันนี้ซื้อตอน ตอนเท่าไหร่ตอนตอนแปดเดือนแล้วมั้ง มันก็เลยแบบ ยังช้าอยู่ ดูลูกทำไมน่ะ หนูทำไมลูก ดูมันไม่กลัวอะไรเลยเด้ ตกนะลูก ดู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  ดูลูกเธอ ดูลูกเธอดูมัน ดูมันดื้อมาก เมื่อเช้านี้ก็หัวกระแทกพื้นลงลงจากด้านหลัง หัวบุ๋มไปเลยมั้ง หัวบุ๋มไปเลย หัวบุ๋มไปเลย จ้าแสดงโชว์เหรอลูก แสดงโชว์เหรอ จ้า แสดง ทำไม ทำไม เอาเช็ดมูกอ่ะ เช็ดมูก ห่วงห่วง เออลงลงเต็มเท้าแล้ว ไม่ขย่งแล้ว อ่านี่ติดขย่งเขาจะติดขย่งแบบนี้แหละ จะก็เลยจะเดินได้ช้านี่นี่มันติดขย่งมาจากเนี่ยมันติดขย่งมาจาก ขึ้นขึ้นรถหัดเดินนี่แหละ มันไม่ลงเต็มเท้ามันก็เลยยืนไม่ได้ อ๋อใช่ไหมลูก ทำไมหนูขย่งล่ะ อะขย่งไหมเออ จ๋า ขย่งทำไม ทำไม มาถ่ายวิดีโอไว้ ไว้ให้หนูดูตอนโต ถ้าหนูเถียงเก่ง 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 อืม จ้ะ เด็กสมัยใหม่เขาจะขี้ร้อนมาก ช่วงนี้อากาศเย็นนะ แม่ยังหนาวอยู่เลย แต่ว่านางเหงื่อออก เลยต้องใส่แบบนี้ให้ จ้า เช็ดมือมาลูกมา ไม่ค่อยให้เช็ดด้วย หมาร้องอ่ะ เออวันเมื่อวานนี้ไปซื้อเสื้อผ้าเด็กหน่อย ปกปกติไม่ค่อยได้ซื้อ มีคนนั้นคนนี้บริจาค แล้วก็ เขาซื้อให้ ญาติญาติกันซื้อให้ จ้าจ้าจ้าเอาละเอาละ เมื่อวานไปซื้อเสื้อเสื้อกันหนาวตั้งตัวละร้อยห้าสิบบาท ตัวเล็กๆ เสื้อกันหนาวแขนยาว ผ้าก็เป็นผ้ายืดธรรมดา แต่ว่าหนาอยู่ บ๊ายบายหนูไปนอนแล้ว